สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับ Daily Physics หนึ่งวัน หนึ่งโจทย์ปัญหา ที่จะช่วยให้เราได้เรียนรู้วิชาฟิสิกส์ไปด้วยกันทุกวันนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นโจทย์เรื่องอะไรนั้นไปชมกันได้เลยครับ โจทย์ในข้อนี้นะครับก็จะเป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางนะเป็นเชือกที่ มีความยาว สี่ เมตรนะครับ แกว่งเป็นวงกลมในแนวดิ่งเนี่ย โดยที่มีมวล แปดร้อย กรัมนะครับอยู่ด้านล่าง เชือกยาว สี่ เมตร แล้วก็แกว่งที่มุมเซตาเท่ากับ สามสิบ ตรงนี้คือมุมเซตา ถ้าตำแหน่งด้านล่างสุดเนี่ยมีความเร็ว ห้า เมตรต่อวินาที ตรงนี้มี v เท่ากับ ห้า เมตร ต่อวินาที ให้หาว่า แรงดึงเชือกด้านล่างเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ แรงดึงเชือกคือตัว T โอเค นี่แรงสู่ศูนย์กลางเนี่ย T ขึ้นด้านบนแล้วก็มี เอ็ม จี ลงด้านล่างนะ นั้นในข้อนี้สมการเราจะตั้ง แรงสู่ศูนย์กลางเป็นซิกมา เอฟ ซี เนี่ย ได้เป็นเท่ากับ T ลบกับ เอ็ม จี เพราะว่า T เข้าเนี่ยเป็นบวกนะแล้วก็ เอ็ม จี ออกจากศูนย์กลางเนี่ยเครื่องหมายเป็นลบนะก็จะเป็น T ลบกับ เอ็ม จี ก็จะเท่ากับ เอ็ม เอ ก็คือ เอ็ม วี กำลังสองส่วน R นั่นเอง อ่าโอเค นี่เราก็จะแทนค่านะก็คือ M เนี่ยก็คือ แปดร้อย กรัม ศูนย์จุดแปด T ก็จะได้ออกมา ตรงนี้ก็เป็น M นะครับ ศูนย์จุดแปด และ G ก็จะใช้ เก้าจุดแปด นะ ก็เท่ากับ ตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดแปด คือ M แล้วก็ V ก็คือ ห้า เมตร นะครับยกกำลังสอง โอเคแล้วก็หารด้วยรัศมีก็คือความยาวเชือกนะสี่เมตร เรียบร้อยทีนี้เราก็ทำการคำนวณนะโดยการ เดี๋ยวจะย้ายไอ้ตัวลบ ศูนย์จุดแปด คูณ เก้าจุดแปด เนี่ยไปบวกอีกฝั่งนึงนะครับเพราะว่าอยู่ฝั่งนี้เป็นลบย้ายไปอีกฝั่งก็จะมีค่า เป็นบวกแล้วก็จะกดเครื่องเลขนะว่า T มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปด คูณ ห้ากำลังสองหาร สี่ แล้วก็บวกกับ ศูนย์จุดแปด คูณ เก้าจุดแปด เนี่ยเป็นเท่าไหร่ นี่ย้ายข้างไอ้ตัวลบ ศูนย์จุดแปด คูณ เก้าจุดแปด ไปก็จะเป็นบวกนะ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวมากดเครื่องเลขนะครับว่าได้เท่าไหร่ โอเคกดนี้เลยครับก็เป็น ศูนย์จุดแปด นะครับ คูณด้วยห้ากำลังสองนะแล้วก็ หารด้วยสี่ อ่าโอเค แล้วก็บวกกับ ศูนย์จุดแปด อ่าแล้วก็คูณ เก้าจุดแปด โอเคได้คำตอบมานะครับก็คือ สิบสองจุดแปดสี่ นิวตันผมจะปัดเป็น สิบสาม นิวตันนะครับก็เป็นค่า ประมาณใกล้เคียงก็จะได้ สิบสาม นิวตันนะครับเป็นคำตอบ ในข้อนี้ก็คือ T นั่นเอง เนื่องจากว่าช้อยไม่มี สิบสองจุดแปดสี่ นะแล้วก็เลือก สิบสาม นะเป็นค่าที่ใกล้เคียง โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับโจทย์ในเรื่องของแรงสู่ศูนย์กลางในวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นโจทย์เรื่องอะไรนั้นติดตามได้ตอนต่อไปครับ